เพชรชุมแพยิม คู่ที่ห้า ไม่ต้องสะดุดนะครับไม่สะดุด สุดรอศิษย์หลวงตาแสงตะวัน ศิษย์ผู้ใหญ่อุทัยขึ้นมารอที่ บนเวทีใหญ่ได้เลย
ปิตโนปิตโน ไอเตอร์นักนักถือมัน มันหนักผิดปกติได้นี่ไอเตอร์ ไอเตอร์
ยกที่หนึ่ง สามยกลูกสามยก ไม่เต้น ไม่รอ เออ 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 โอ้ โตหน่อยโตหน่อยโอ้ เออ เออมาเป็นหยังมาเป็นหยัง อืม
ถือไว้ลูกถือไว้
อย่าให้นะบังละอายผู้สาวหน่อยเนี่ยอย่าให้นะลูกด้าเบ้ยผู้เดียวผู้สาวบัดนี้ผู้เดียวผู้ชนะเบ้ยเบ้ยผู้สาวคิดว่าสั่นบัดนี้ คักหลาย เอาไปรับนะครับ